ด้านนอกนะครับมันก็จะมี temp นะครับ temp ที่ปรับได้จนเราจะ off นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับจะไม่ได้เป็นการแกะกล่องเครื่องเสียงอุปกรณ์ไฮเทคไอทีอะไรนะครับก็จะเป็นการมาลองแกะกล่องเจ้าตัวเตาอบนะครับ ไฟฟ้านะครับก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับเป็นตัวนี้ครับผมปึ้งมาแล้ว ครับ เป็นเจ้ามันชื่อว่า Compro นะครับยี่ห้อ Compro แล้วก็รุ่น นี้นะครับ เป็น CP-V60 ครับเป็นเตาอบไฟฟ้า ขนาด 12 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องดูนะครับว่าตัวนี้ มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ หน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในเขาใส่อะไรมาให้เราบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองแกะดูกันเลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการแกะกล่องเลยนะครับ ดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างชิ แกะออกมาปุ๊บนะครับด้านบน ชึบมีโฟม2ด้านนะผมต้องดึงเขาออกมาทั้งอันเนาะ โอเคในกล่องนะครับด้านล่างนี้มันก็จะมี ถาดนะครับนี่แล้วก็มีเป็นพวก คู่มือต่างๆนะครับมีมาให้ด้วยแล้วก็มีถาดตัวนี้สำหรับใส่ไปด้านใน โอเค เดี๋ยวเรา ดูกันดีกว่า ว่าใส่เข้าไปมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูลักษณะภายนอกกันนะครับภายนอกนี้ก็นี่ครับก็เป็น โลหะเป็นเตาไมโครเวฟไม่ใช่เป็นเตาอบไฟฟ้าโลหะนะครับ ภายนอกเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ ด้านนอกนะครับมันก็จะมี temp นะครับ temp ที่ปรับได้ นะครับอันนี้ก็มันจะเป็นแบบปรับ หมุนเป็นแบบต่อเนื่องนะครับ ได้ตั้งแต่ off ไปจนถึง250องศา สำหรับ temp นะครับ แล้วก็อุณหภูมิตั้งเวลานะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นนาฬิกา ทางกายภาพนะครับเป็น physical countdown นะครับมันก็จะ countdown ลงมา นับถอยหลังนะครับก็อันนี้จะ10นาทีมันก็จะเป็นแบบ เราจะ off นะครับ โอเคพอ off ก็ยังแบบนี้ มีไฟขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับนี่เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ เพื่อที่จะดูว่าข้างในเขาเป็นยังไงครับ โอเคมันจะเป็นแบบ เปิดออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะค้างอยู่แบบนี้ ถ้าผมแบบดันขึ้นไปนะครับมันก็จะ จะปิดแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับก็ อย่างนี้ ปิดแบบนี้ โอเคก็ ตัวนี้เป็นกระจก ครับนี่เป็นกระจกนี่ก็เป็น โลหะส่วนด้านล่างข้างในนี้นะครับมันเป็น ตัวแท่งความร้อนฮีท หนึ่งแท่งนะครับเนี่ยเป็นแท่งเดียวนะครับ เป็นแท่งเดียว แท่งเดียวนะครับเนี่ยวนไปฟึบ แบบนี้ โอเคแล้วก็ ผมก็จะสามารถเอาเจ้า ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปได้แบบนี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ วางของที่อบผมเห็นอีกอันหนึ่งนะครับนี่ ตื้อนี่ อยู่ข้างบนนะครับแท่งความร้อนก็คืออยู่ข้างบนก็คือความร้อนมันจะให้ บนกับล่างนะครับนี่ขนาบกันแบบนี้เลย ก็จะได้ความร้อนจากข้างบนและทางล่างนะครับ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ อยากจะใช้ถาดนะครับผมก็เล่าไปแบบว่าผมเองก็ทำขนมไม่เป็นนะครับ ใช้ถาดแบบนี้เพื่อลองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองพวก ของที่ใช้อบนะครับอาจจะมีน้ำหรืออะไรหยดก็แบบ น้ำมันไก่น้ำมันอะไรก็แล้วแต่หยด นะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้มันจะได้แบบ สะอาดมากขึ้นนะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตัวเครื่องนะครับหลักๆมีอยู่แค่นี้เองนะครับง่ายๆเลยนะครับ ตัวปลั๊กของเขานะครับนี่มันก็จะเป็นแบบ สามขาแบบนี้ กลมสามขากลมนะครับ ก็ไปลองดูว่าใครต้องการใช้ตัวอะแดปเตอร์แปลงหรือเปล่า คู่มือนะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือ ปึ๊บภาษาอังกฤษนะครับ โอเคก็จะบอกวิธีใช้ต่างๆอุปกรณ์ส่วนประกอบ แต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีระดับวงจรด้วยวงจรง่ายๆเลยครับเนี่ย ง่ายๆมากๆครับก็คือตั้งเวลาเปิดปิดแล้วก็ไปเลี้ยง ตัวขดลวดความร้อนนะครับ การตั้งเวลาต่างๆนะครับการทำความสะอาดนะครับ warning นะครับก็ทั่วๆไปครับ เก็บให้พ้นจากมือเด็กนะครับ ต่างๆโอเคอันนี้ก็แบบง่ายๆนะครับแล้วก็ใบรับประกันอีกใบหนึ่งนะครับแบบนี้ โอเคครับ ก็อันนี้ก็ทั่วๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันนะครับ ปึ๊บด้านข้างก็ อันนี้ก็รูระบายความร้อนครับ ก็ด้านหลัง ก็เป็นตัวนี้จุดเชื่อมต่อ ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ตัว nameplate ของเขากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็220โวลต์นะครับ 1,200 วัตต์ Made in China โอเค อันนี้ก็ทั่วๆไปนะครับไม่มีอะไรพิเศษ โอเค รูปร่างหน้าตาเขาก็ โอเคครับก็ดูสวยงามน่ารักน่ารักดีนะครับก็เป็น เตาอบไฟฟ้าแบบ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ ทั่วๆไปนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็ เอามาแบบ ลองแกะกล่องให้ดูนะครับว่าโอเคมันก็มีเตาอบแบบนี้ด้วยนะครับ ครับก็ใช้งานทั่วๆไปครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำกับข้าวอบอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะ มาลอง รีวิวการอบ ดูนะครับว่าเขาทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับดีไหมทนหรือเปล่านะครับตัวเครื่องร้อนแค่ไหน แล้วก็ความเสถียรเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็คลิปนี้แบบสั้นๆครับแกะกล่องให้ดูเตาอบไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นเตาอบไฟฟ้าราคาประหยัด นะครับคอมโปร ยี่ห้อคอมโปรนะครับ รุ่น CP-V60 ครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมลาไปก่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลาไปก่อนครับแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ